สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันเนอะให้กับคุณคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ บ้านเรามันจะอยู่ใกล้กับสนามบิน <laughs> เพราะฉะนั้นมันจะมีเสียงเครื่องบินขึ้นลงนะคะ ต้องขอประทานอภัยอย่างสูงนะคะ เสียงเครื่องบินดังเลยนะ ปิดกล้องไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะคะ มาวันนี้เราจะมาอ่านไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะสิบใบเนอะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ สิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขอให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมนี้นะคะ คนราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยเนาะ เราแต่ว่าในคลิปการทำแบบนี้เราจะขอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้มันจะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปใช่เรื่องราวของตนเอง ก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ เราขอตั้งจิตเป็นสมาธิในการจับไพ่ให้กับคุณ คนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภสิบใบค่ะ สิบมา ดูกันช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภอุ้ยสามดาบอืม เป็นอะไรเอ่ยสามดาบดาบปักอกมาเลยเนาะบางคนผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรัก เจอบุคคลที่สามเจอความรักสามเศร้าเราสามคน หรือบางคนมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนาะเจ็บป่วย มีปัญหาในเรื่องของความดันเรื่องหัวใจ หรือบางคนอาจจะถูกอืมเพื่อนร่วมงานใส่ร้ายป้ายสีดูหมิ่น พูดจาเสียดแทงกระแนะกระแหนทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจก็เป็นไปได้เนาะ มา ช่วงนี้ให้เรามาระวังในเรื่องของการถกเถียงมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับ กับคู่ของคนรักนะคะเนี่ยมันเป็นรักสามเศร้าเนาะมันเป็นลักษณะของการ อืมทะเลาะอะเนาะก็ให้ระมัดระวังเนาะอย่าใช้อารมณ์อย่าวู่วามอย่าขาดสติเนาะทำอะไรมีสติเยอะๆเนาะจะคิดจะอะไรก็ใช้เหตุผลใช้หลักฐาน <laughs> นะคะ มาอืม Nine of Wands นะคะ Nine of Wands เป็นลักษณะของการการเดินทางการ เขาเรียกว่าอะไรบางคนอาจจะเดินทางไปทำงาน บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของการเอ่อออกจากที่เดิมเนาะเดินทางเพื่อ เขาเรียกว่าเป็นการ ใช้ชีวิตแบบ โจรทะยานอะเนาะเขาเรียกว่าอืม เป็นเป็นลักษณะของการเดินทาง ป่าเขาลำนำไพรอย่างเงี้ยก็ได้เนอะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของสิ้นปีแล้วอาจจะต้องเดินทางออกไป เที่ยวก็ได้ไปท่องเที่ยวก็ได้ไปทำงานก็ได้ไปสิ่งที่เราอยากไปอยากทำประมาณนี้เนาะ อืมสิบเหรียญแต่ถ้าเป็นในเรื่องของเงินเนี่ยคุณกำลังจะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามาเนาะ Nine of Wands ก็เป็นลักษณะของ ถ้าเป็นในสายมูเนาะในเรื่องของเทพเจ้าเนาะก็เป็นลักษณะของท้าวเวสสุวรรณก็ได้เนาะถ้าใครแบบนับถือหรือใครมีความเชื่อ หรือใครมีความเชื่อในเรื่องสายมูเนาะเนี่ยลองไหว้ท่านดูเนาะท้าวเวสสุวรรณเนาะหรือบางคนเนี่ยมีผิดความผิดหวังความเจ็บช้ำน้ำใจหรือเอ่อช่วงนี้แบบ จิตใจดูสั่นคลอนเนาะก็ลองลองลองไหว้ท่านนะถ้าเราพูดในเรื่องสายมูเนาะแต่ว่าลักษณะของของ Nine of Nine of Nine of Wands เนาะอัศวินถือไม้นะคะเป็นลักษณะของความกระตือรือร้นนะเออเป็นลักษณะของคนที่ชอบผจญภัยชอบการเรียนรู้เนาะเป็นการเดินทางไปสู่เป้าหมายของตนเองนะคะเป็นลักษณะของความเฉลียวฉลาดนะ เขาเรียกว่าทำอะไรโลดโผนเป็นทำอะไรที่ แปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นเขาอะประมาณนี้ลักษณะเนาะหรือช่วงนี้อาจจะไปเดินทางเพื่อไปติดต่อ งานเรียนหรือยกย้ายก็ได้หรือมีโครงการอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานหรือการเรียนที่จะต้องไปทำในช่วงนี้ก็ได้นะคะหรือช่วงนี้เนาะ อืมจริงๆแล้วอันนี้เขาเป็นลักษณะของคนคน เขาเรียกว่าอะไร อ่า ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนาะเป็นคนใช้เงินเก่งเออเป็นแต่เป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินเพราะคุณเป็นคนที่พึ่งพาตนเองคุณเป็นคนไม่พึ่งใครอยู่ได้ด้วยตนเองมีประสบการณ์มาจากความสำเร็จมาจาก สองขาสองมือสองแรงของตัวคุณเองเนาะแต่ว่าลักษณะของอัศวินถือไม้เท้าถ้าเป็นลักษณะของ บุคลิกเนาะบุคลิกก็อาจจะเป็นลักษณะของคนเจ้าชู้เออเป็นลักษณะของ ชาวต่างชาติก็ได้ชาวต่างชาติชาวต่างประเทศก็ได้เขาเป็นลักษณะของคนคุยเก่งอ่ะเออคนคุยเก่ง ก็ดู friendly เนาะบางคนอาจจะมองว่าเป็นเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ให้ อืมเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะเติมเต็มกันเนาะอย่าเอาใจเขาเรียกว่าอะไร คิดแต่เราฝ่ายเดียวเนาะต้องคิดเผื่อกันเนาะการคบหากันการ เขาเรียกว่าอะไร มีคู่ครองคนรักหรือมีคนรู้จักรู้ใจเนี่ยจะพูดจะคุยอะไรก็คิดถึงทั้งเราและเขาเนาะเนาะไพ่ใบนี้เขาบอกแบบนี้นะเราไม่ได้บอกเองนะ <laughs> ที่ไพ่เขาบอกมานะคะเราก็ช่วยอ่านช่วยแปลให้นะคะและ Ten of Pentacles ก็เป็นลักษณะของเงิน ที่ดินรายได้อสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินมรดกเนาะคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินก้อนใหญ่ Ten of Pentacles เป็นลักษณะของเศรษฐีนะคะเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณเนาะบางคนอาจจะได้มาจากการเดินทางก็ได้อืม สองเหรียญนะคะก่อนหน้านี้ในเรื่องของการเงินคุณต้องหมุนเงินเนาะบริหารจัดการเงินเนาะรับซ้ายจ่ายขวาประมาณนี้เนาะในเรื่องของเอ่อมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินนะคะอื Queen of Swords Queen of Swords เป็นลักษณะของ คนหญิงเก่งหญิงเก่งหญิงแกร่งคนที่ ยืนได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองหรือคุณเป็นคนที่ อาจจะเป็น คนที่เคยหย่าร้างห่างแยกทางจากคู่ครองคนรักก็ได้นะก็เป็นลักษณะของหญิงม่ายอะเนาะ Queen of Swords เนาะแต่คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรแล้วคุณจะทำจริงคุณเป็นคนที่มองการไกลเห็นไหมลักษณะของคุณเป็นคนมองการไกลคุณเป็นคนฉลาดคนชัดเจนเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งนะคะตัดสินใจอะไรแล้วคุณก็จะมุ่งไปข้างหน้าโอ้โหเก้าเหรียญนะคะมีทั้งสิบเหรียญมีทั้งเก้าเหรียญเลยการเงินของคุณนะคะเงินกำลังจะเข้ามาเนาะช่วงนี้เหมือนคุณใช้เงินบำเรอความความสุขเขาเรียกอะไรบำรุงความสุขของตนเองเนาะกินเที่ยวใช้ ซื้อของจับจ่ายมีความสุขกับการใช้เงินนะคุณเป็นคนที่แบบสวยโสดและรวยมากถ้าคุณเป็นหญิงโสดนะ เนี่ยคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองหาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองเนาะ งานที่คุณทำแล้วจะรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนะอาจจะมาจาก การ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ขายของที่เกี่ยวข้องกับ พืชพันธุ์ธัญญาหารงานเกษตร เขาเรียกว่าอะไรของที่เกี่ยวกับ ธัญพืชหรืออะไรแบบนี้เนี่ย ชีวจิตอะไรแบบนี้หรือที่เกี่ยวกับพวกสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้คุณก็จะทำได้ดีนะคะ มาอืม King of Wands ช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะมีเกณฑ์ได้พบกับชาวต่างชาตินะเนี่ยเนี่ยคุณมีเกณฑ์พบชาวต่างชาติเนาะคนนี้เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงและเป็นคนที่ขยันเป็นคน friendly เป็นคนน่ารักเป็นคนทำเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศจะเป็นธุรกิจหรือการติดต่อก็ได้เนาะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณกำลังจะเจอหรือตัวคุณเองเนี่ยคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งคุณเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ดีในเรื่องของงานงานสำเร็จนะคะงานสำเร็จงานเติบโตเนี่ย Page of Swords ช่วงนี้เป็นลักษณะของความดื้ออืมเป็นคนดื้อชอบดื้อชอบเถียงนะเด็กคนเนี้ยเป็นลักษณะของคนที่อายุพอๆกับคุณน่ะ อายุใกล้เคียงหรือพอๆกับคุณเนาะเป็นลักษณะของ การเอาชนะเอาชนะคานกันไม่ตัวคุณเองก็คนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยหรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณบุตรหลานบริวาร เป็นคนชอบดื้อเป็นคนชอบเถียงเป็นคนชอบเอาชนะเนาะทำอะไรก็เห็นเป็นเรื่องของการต้องเอาชนะกันไปทั้งหมดนะช่วงนี้ก็เนี่ยกำลังที่ไพ่เขาออกมาเตือนว่าคุณกำลังจะเจอเจอกับคนนี้นะคะช่วงนี้ The Devil The Devil นะคุณมีเสน่ห์นะช่วงนี้มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมีเสน่ห์อ่า The Devil มันเป็นลักษณะของความลุ่มหลง ในเรื่องของสิบแปดบวกนะเราพูดอย่างนี้ดีกว่าความลุ่มหลงในเรื่องของสิบแปดบวกเนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาเนาะศึกษาดูให้ดีว่าเขาเข้ามาคบเราด้วยอะไรหวังผลประโยชน์หรือเปล่าหวังเรื่องสิบแปดบวกหรือเปล่าเนาะหรือช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะ The Devil เป็นลักษณะของเจ้าจอมปีศาจเนาะเราเคยเปิดไพ่ให้กับน้องคนหนึ่งแล้วเขาเจอเรื่องอะไรที่ไพ่ใบนี้มันขึ้นเนาะเจอเรื่องอะไรที่มันลี้ลับเร้นลับประมาณนี้เนาะเนาะ พูดอย่างนี้น่าจะเข้าใจเนาะก็ถ้าเจอถ้าเห็นก็ไปทำบุญให้เขาเขาอาจจะมาขอส่วนบุญเพราะเราอาจจะแบบไปทำบุญมาแล้วก็มีบุญอยู่ก็ก็อาจจะ ติดตามเจอเจอแล้วถ้าเห็นอะไรก็ทำบุญกรวดน้ำให้เขาหน่อยนะคะหรือช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน The Devil หมายถึงอะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจนเนาะคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินที่มาจากการพนันนะใบนี้เขาอ่านแบบนี้นะคะเงินที่ได้มาจากใต้โต๊ะ สีเทาลักษณะงานที่เป็นสีเทาเนาะหรือ การพนันอย่างที่เราบอกเนาะเนี่ยมีมีเงินที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะเนี่ยเงินก้อนนี้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะที่กำลังจะเข้ามานะคะ หรือช่วงนี้อาจจะเป็นในลักษณะของการเจ็บป่วยมีปัญหาในเรื่องของ The Devil มันจะเป็นลักษณะของระบบสืบพันธุ์เนาะ มดลูก อะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นปวดท้องผู้หญิงเนาะก็ให้ไป ไปตรวจไปดูให้ละเอียดเนาะประมาณนี้นะคะมาเราขอขยายไพ่ให้พี่ไพ่สำรับนี้ขยาย ไพ่สรุปให้กับ คุณคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภอีกสามใบนะคะในช่วงนี้วันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมนี้นะคะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นขอพี่ไพ่สรุปเพิ่มเติมให้อีกสามใบนะคะ ในช่วงนี้ก็ระมัดระวังเนาะระมัดระวังอารมณ์ของตนเองเนี่ยมันมีลักษณะของการทะเลาะกับคู่ครองคนรักอ่ะอืมก็อย่ามีปากเสียงทำอะไรก็มีสติเยอะๆเนาะอย่าเอาชนะค้าคานกันเนี่ยเป็นลักษณะของเด็กดื้อที่เข้ามาเนี่ยชอบเถียงชอบเอาชนะกันเนี่ยอืม แต่ถ้าเรื่องอื่นถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยงานคุณดีนะงานคุณสำเร็จคุณเป็นคนที่ วางแผนจัดการในเรื่องของงานได้ดีนะคะงานเงินก็ดีนะเงินมีถึงเนี่ยเก้าเหรียญสิบเหรียญเลยการเงินก้อนใหญ่ก็กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์เพราะอารมณ์มันจะทำให้เรื่องราวดีๆคืออารมณ์ในแง่ลบอ่ะ มันจะทำดึงดูดแต่เรื่องแง่ลบเข้ามา เขาถึงบอกให้คุณคิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆเอาไว้ไงเนาะ อย่าไปคิดอะไรลบๆเนาะมาเพราะคุณเองอ่ะคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวคุณเป็นคนมีความมั่นใจนะคะ เราขอ เปิดไพ่สรุปให้สามใบนะมา อืม The Hermit นะคะ Hermit เป็นลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะอาจจะเป็นพ่อปู่ฤาษีพญานาคเนาะหรือช่วงนี้ใครอยากไปสวดมนต์อยากปฏิบัติธรรมอยากนั่งสมาธิในช่วงนี้เนี่ยจะดีมากเลยนะคะคุณเป็นคนฉลาดรอบรู้ให้ความรู้กับคนอื่นก็ได้นะคะลักษณะของ Hermit เนาะคือเป็นผู้รู้เป็นปราชญ์อ่ะเป็นคนที่มีความรู้เนาะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะ เขาเป็นลักษณะของคนที่ปลีกวิเวกสันโดษอยากอยู่คนเดียว อยากใช้สมาธิอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือกำลังศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ในช่วงนี้นี่ อันนี้กระโดดออกมาแล้ว Death นะคะไพ่ Death เป็นลักษณะของการ อืมไม่ว่าอุปสรรคปัญหาหรือมรสุมชีวิตอะไรที่เราเคยเจอเจอหรือเราเคยฝ่าฟันมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันถึงเวลาที่มรสุมชีวิตนั้นกำลังจะจบแล้ว จบเรื่องเดิม จบเรื่องเดิม จบความทุกข์เดิมนะ แล้วเกิดใหม่ เริ่มต้นใหม่นะ มีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่คุณต้องจบเรื่องเดิมก่อนเนาะเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรแล้วก็คอย ส่องคอยดูคอยแนะนำแนวทางชีวิตให้กับคุณอยู่นะคะ หรือช่วงนี้อาจจะมีคนมาส่องมาดูคุณในโซเชียลก็ได้นะคะ ขออีกใบหนึ่ง อืมใบเดียวกันเลยอะ Queen of Swords Queen of Swords เป็นลักษณะของหญิงเก่ง หญิงแกร่งเนาะคนที่ต่อสู้ คนที่ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองเนาะไม่ว่าอุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ยที่คุณเจอเจออยู่ คุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ดังดีด้วยเนาะเพราะคุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนชัดเจน คุณเป็นคนเข้มแข็งเนาะอย่างที่พี่ไพ่บอกนะคะ อืมเขาเรียกว่าอะไร ถ้า อุปสรรคหรือปัญหาใด ๆ ก็แล้วแต่ที่มันกำลังจะเข้ามาเนี่ย คุณจะ ตัดสินใจแก้ไขไปในทิศทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิมเนาะช่วงนี้เนาะ The The Death เนาะอืม ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหาอะไรที่มันรุมเร้าเข้ามา ก็ให้ตั้งตัวตั้งรับ อันนี้พี่ไพ่ออกมาเตือนเนาะตั้งตัวตั้งรับเนาะ อาจจะมีงานใหม่เข้ามาหลังจากที่คุณออกจากงานหรือบางคนอาจจะตกงานเนาะอาจจะมีอะไรใหม่ๆได้เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้เนาะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการย้ายบ้านออกจากที่เดิม จบการศึกษาเดิมก็ได้ แล้วไปเริ่มต้นที่ใหม่เนาะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายเนาะถ้าไม่สบายใจเกี่ยวกับ The Death เนาะก็ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโลงศพผ้าห่อศพ มูลนิธิอะไรที่เกี่ยวกับความตายเนี่ยคุณประกันชีวิตหรืออะไรแบบเนี้ยเนี่ยทำทำบุญไป ไปให้เกิดความสบายใจนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ ระมัดระวังในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ การใช้จ่ายเนาะการใช้จ่ายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพเนาะบางคนอาจจะต้องผ่าตัด อาจจะต้องมีค่าใช้จ่าย อาจจะต้องใช้เงินนะคะ ก็ ก็ให้เตรียมตัวเนาะเตรียมตัวเตรียมเงินประมาณนี้เนาะ อืมแต่ว่า The Death The Death มัน เอ่อขึ้นมาพร้อมกับ สิบเหรียญเนาะอืม The Death กับสิบเหรียญน่ะมันจะหมายถึงเงินที่ได้มาจากประกันน่ะประกันสุขภาพประกันชีวิตอะไรของตัวคุณเองและครอบครัวเนี่ยอาจจะได้เงินก้อนหนึ่งเข้ามาจะเป็นเงินประกันนะคะ เอ่อถ้าเป็นในเรื่องของ ความรักเนาะความรักเนี่ย The Death หมายถึงจบใช่ไหมบางคนอาจจะจบเพราะว่า Queen เนี่ย Queen of Swords เป็นลักษณะของหญิงม่ายอ่ะเออหญิงม่ายคนที่เคยผ่านการหย่าร้างมาก่อน Death หมายถึงจบใช่ไหมบางคนอาจจะตัดสินใจจบ จบปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ อื ยุติความยุ่งยากความลำบากใจความทุกข์ใจเนาะแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ ช่วงนี้อย่างที่เราบอกเนาะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพก็เนาะสุขภาพถ้าใครไม่สบายใจก็ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโลงศพมูลนิธิอะไรต่างๆนะคะอันนี้มันเป็นการดูโดยรวมเนาะมันไม่ได้อ่านไพ่ของใครคนใดคนหนึ่งอันไหนที่ไม่ดีไม่อยากรับไปทิ้งไว้ตรงนี้อันไหนที่รับได้ถือว่าพี่ไพ่ออกมาบอกออกมาเตือนนะคะอย่าเอาคำพูดหรือการเปิดไพ่ของเราไปตัดสินใจ ในการใช้ชีวิตหรือการดำรงชีวิตหรือเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะถ้า ทุกอย่างมันต้องใช้เหตุผลมันต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ โอเคเนอะเราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้รับไว้แต่พลังงานดีๆนะคะอันไหนที่ไม่ดีขอให้พี่ไพ่ถือว่าพี่ไพ่มาบอกมาเตือนนะคะแล้วก็ให้เราเตรียมตัวรับมือ กับปัญหากับเรื่องราวที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะวันนี้เราขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะและ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ